สวัสดีค่ะครูรุ้ง Love and Attraction Expert ค่ะ และขอแนะนำยอดมนุษย์
คนใหม่
<laughs> ยอดมนุษย์กล้าม
จริงๆ จริง ๆ แล้วเนี่ยเออผมสวัสดีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เออต้องต้องต้องเออพี่ลืมสวัสดีนะครับ
ต้องสวัสดีก่อนใช่ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับอ่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะต่อจากเมื่อกี้นี้ที่ลุงพูดเสริมเอ่อตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับนายบัณฑิตนะว่าเป็นฮีโร่จริง
อืม
ๆ แล้วทุกคนเป็นฮีโร่คุณเนี่ยคือยอดมนุษย์นะครับเวลาเวลาผมพูดถึงยอดมนุษย์เนี่ย
ใช่ ใช่
มันจะหมายถึงเราทุกคนนะเราทุกคนแบบเอ่อมีพลังนี้มาตั้งแต่กำเนิดนะครับ
ใช่
พอดีผมแบบ ตั้งแต่เด็กแล้วชอบเรื่องนี้เรื่องแบบค้นคว้าเรื่องการดึงศักยภาพออกมา แล้วก็การที่จะแบบกำจัดขยะอะไรต่างๆ ที่สังคมป้อนมานะครับ
อาจารย์อย่างนี้ดีกว่า อยากจะขอแค่แบบ สามพลังยอดมนุษย์สั้นๆอ่าที่อาจารย์ให้เทคนิคสามพลังยอดมนุษย์
อืม อืมอืม
ที่ใช้จริงๆโดยอาจารย์ที่อาจารย์ถ่ายทอด
อืม อืมอืมโอเคเข้าเรื่องเลยก็คือข้อหนึ่งนะ
อืม
ข้อหนึ่งคือ คุณคุณจะต้อง ตระหนัก ตระหนักว่าคุณเนี่ยเกิดมาเป็นฮีโร่ให้กับใครหลายคนคุณต้องตระหนักตรงนี้เลยนะบางคนไม่อยากจะพูดคำนี้ออกมาเลยเขาไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นได้แต่ในลึกๆกับผมรู้ว่าคุณอยากจะมันเป็นหน้าที่ของคุณด้วยนะไม่ใช่อะไรมันเป็นหน้าที่ด้วย
อืม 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 โอ้พอพูดคำว่าหน้าที่แล้วมันรู้สึก
ใช่
มันรู้สึกเลยอ่ะ
มันเป็นเอางี้
เราไม่ได้อยากใช่ไหม
ไม่ใช่บางคนไม่กล้าบางคนไม่กล้าแต่มันเป็นความปรารถนาคุณสังเกตมันเป็นความปรารถนาของคุณอยู่แล้วมันเป็นความปรารถนาโดยธรรมชาติที่สวรรค์ให้มาอยู่แล้วเพราะว่าอะไร เวลาคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครคือพูดง่ายๆคือเป็นฮีโร่ให้กับใครบางคนหรือหลายคนหรือคนเยอะหรือทั้งทั้งประเทศหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย คุณกำลังทำบุญอยู่นะจำไว้คุณกำลังทำบุญอยู่เพราะคุณเป็น role model หรือเป็นเป็นต้นแบบให้กับใครบางคนบางคนเขาโหยหาเขาโหยหาต้นแบบแล้วพอไม่มีต้นแบบเนี่ยเขาจะ
อืม อืม
เขาไม่รู้มีทางไปอ่ะเข้าใจเปล่า
อืมไม่มีเหมือนกับว่าคนที่สามารถเป็น benchmark ให้เขาเดินรอยตามได้แล้วสร้างตัวตนขึ้นมา
ใช่แล้ว
อืม
เนี่ยผมมีผม consult private consult หลายคนนะที่เป็น คนที่ประสบความสำเร็จระดับประเทศพอสมควรหลายมีธุรกิจเยอะแยะนะบางคนเขาไม่กล้าพูดคำนี้ออกมาแล้วผมก็เลยบอกเฮ้ยเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามีผู้หญิงมากมายนะ คือเวลาเวลาเวลาผมเอ่อ บางทีทำ group coaching หรือว่าอะไรเงี้ยผมก็ถามผู้หญิงที่เป็นกลุ่มในในในกลุ่มอะว่าเอ๊ะใครเป็นฮีโร่ในประเทศไทยเนี่ยคุณมองใครเป็น สำหรับผู้หญิงเนี่ยใครเป็นฮีโร่ของผู้หญิงที่บอกว่าเหมือนคล้ายๆโอปราโอปราเป็นเป็นฮีโร่ของผู้หญิงในเมืองนอกผู้ผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงผิวดำเนี่ยมองเขาแบบ เป็นเทพมันเป็นฮีโร่ไง
อืม
แต่แต่เมืองไทยมีใครเขานึกไม่ออกเลยเขานึกไม่ออกเขาผมก็เลยบอกแล้วเวลาคนที่มา
อืม
private consult ของผมเนี่ยบางเขาประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยนะ
อืม อืม
เป็นมีธุรกิจเยอะแยะแล้วผมก็บอกว่าคุณเนี่ย นี่ไม่ใช่เป็นแค่ความปรารถนาที่ชอบทำด้วยเป็นความเพราะว่าบางคนอายไงไม่อยากจะพูดว่าตัวเองเป็นฮีโร่มันมันมันเกินปากเขาไปอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความปรารถนาที่ธรรมชาติและชอบทำผมใช้คำนี้เลยชอบทำและ
ค่ะ ใช่
เหมือนเป็นหน้าที่ของคุณให้สังคมมันมันเป็นการทำการกุศลอย่างหนึ่งเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
การเวลาคุณเอาเงินไปให้ใครทำชอบดีมันช่วยได้เวลาเอาเงินไปให้ช่วยเขาแบบอ่ะถ้าเขายังไม่มียังหากินไม่เป็นอ่ะไปช่วยเขาให้หาแต่ว่าช่วยเขาได้มากกว่าคืออะไรรู้ไหม
อืม
เป็นต้นแบบให้เขาอ่ะให้เขารู้ว่าใช่แล้วฉันมีศักยภาพแบบนั้นคนคนนี้ทำได้แปลว่าฉันทำได้ นะครับแปลว่าฉันทำได้ถ้าเขาสร้างตัวขึ้นมาจากไม่มีอะไรเลยเขาทำได้แปลว่าฉันทำได้เหมือนกัน
อืม อื
นี่เป็นการทำบุญแบบสุดๆนะคุณอย่าลืมข้อนี้นะครับไป
ม อืม มีพลังอันที่หนึ่ง
ใช่แล้วแล้วตอนนี้ลุงก็เหมือนกันลุงก็ลุงก็เริ่มเริ่มที่จะเป็น เรียกว่าเป็นแล้วด้วยเป็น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 ฮีโร่ให้กับสาวๆหลายคนเป็นเป็นเป็นฮีโร่ให้กับ ในเรื่องทั้งแนวคิดในเรื่องของหลักคิดแล้วในเรื่องที่ในเรื่องของ relationship นะเรื่องของความสัมพันธ์ไปดูเพจของลุงได้เลยลุงเพจของลุงก็คนตามกันโอ้โหกระหน่ำเลยนะเดี๋ยวนี้
มัน มันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดค่ะ ตอนแรกที่ครูรุ้งเนี่ยมาเรียนคลาสเรียนกับอาจารย์แรกๆเลยนะคะ
อืม
เอ่ออาจารย์พูดถูกเลย เข้าใจเลยว่า มันเรารู้สึกว่ามันไม่กล้าที่จะพูดคำนี้ออกมาค่ะอาจารย์
ใช่แล้วอืมอืม
แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าหนึ่งด้วยนะมันคือความรับผิดชอบที่เราจะต้องรู้สึกเหมือนกับตัวเองต้องกล้าที่จะรับผิดชอบ
อืม
แล้วก็สองมันมีความรู้สึกว่ามันอายกระดากปากอะเพราะเราถูกสอนมาให้อ่อนน้อมถ่อมตัวเยอะมากๆจนบางครั้งความอ่อนน้อมถ่อมตัวเกินไปของเราทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวออกมาเป็นแสงสว่างแบบเต็มที่อะค่ะคืออาจารย์เคยสอนว่าคุณเก่งได้
ใช่แล้วใช่แล้ว เออ
แต่ในขณะเดียวกันคุณก็อ่อนน้อมถ่อมตนได้
ใช่ใช่คนส่วนใหญ่เข้าใจแยกไม่ออกไงแยกไม่ออกเขานึกว่าอย่างการที่เรากดตัวเองถือเป็นการอ่อมน้อมถ่อมตัวอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่เอ่อการนั้นเป็นคำตรงกันข้ามเลยเอ่อกับคำ
อืม อืม
เอ่อจริงๆแล้วการอ่อมน้อมถ่อมตัวเนี่ยเอ๊ะมันมีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนเรื่องนี้ไว้ดีมากเลยแต่จริงมันไม่ใช่เลยนะการที่คุณเนี่ยต้องการเผยศักยภาพตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่โอ้อวด
อืม อืม
ซึ่งบางทีเนี่ยเราเราเราเข้าใจผิดๆมาเราจะถูกคนคำสั่งสอนแบบเดิมๆโบราณโบราณเนี่ยจะสั่งสอนมาให้เราแบบพยายามเฮ้ยจะดีทำดีแต่อย่าเด่นน้อยเดี๋ยวจะโดนโน่นโดนนี่
อืม อืม
คุณจะต้องเป็น role model มันเป็นความรับผิดชอบของคนที่แล้วจริงๆมันเป็นมันเป็น
ใช่
why ให้กับคุณมันเป็นเหตุผลที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณนะ
อืม
จริงๆมันเป็นอันนี้เป็นเป็นแรงผลักดันให้กับผมนะมากกว่าเงินอีกตอนตอนตอนที่เป็นแบบอายุที่จะเริ่มเป็น conductor ระดับโลกเนี่ย เหตุผลที่ผมเป็น conductor ระดับโลกเพราะผมอยากจะตอนนั้นยังพูดไม่ได้คำนี้แต่ว่าอยากจะเป็นฮีโร่ให้คนไทยนี่เป็นนี่เป็น
อืม อืม
นี่เป็นแรงผลักดันอันดับหนึ่งนะผมรู้รู้จักตัวเองอ่ะ
อืม อืม
มันไม่ใช่เงินเลยเงินนี่เป็นอันดับ
ท้ายๆอ่ะ
สิบเลยอ่ะอันดับท้ายๆเลยแต่แต่ผมรู้ว่าถ้าผมทำมันนี้ได้เงินมันตามมาผมรู้แค่นั้นนะแต่ผมขี้เกียจไปนั่งดูตัวเลขเมื่อแต่ว่าฉันอยากจะเป็นฮีโร่ให้กับคนไทยเพื่ออะไรฉันไม่รู้แหละแต่ฉันอยากตอนนั้นแบบก็เด็กๆไงก็เลยแบบแค่แค่แค่คิดแค่นี้แต่พอโตโตขึ้นก็ชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นนะครับ
อืม อืมอืม อืม อืม
อ่ะ วันนี้มีเวลาแค่หนึ่งข้อเดี๋ยวไว้มาต่อคลิปหน้าแล้วกันเนาะเออ
อ่า ก่อนที่จะจบนะคะครูรุ้งก็อยากจะแนะนำนะคะ audio book ชุดนี้
อืม
ด้วยแบบจากหัวใจครูรุ้งเลยเพราะว่าส่วนตัวแล้วเราก็เป็นไม่มีรูปครูนะแต่มี แต่มีชื่อแต่มีชื่อนะคะเป็นโปรดิวเซอร์เองแล้วก็อยู่กับอาจารย์ตลอดตอนที่เราอัดเรื่องนี้กันคู่มือยอดมนุษย์
อืม
เชื่อไหมว่าครูมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์บ่มเพาะให้เราเนี่ยเป็นผู้นำเป็นแสงสว่างนะเพราะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่สะสมผู้ตาม
อืม อืมสาวก
ลูกศิษย์ของอาจารย์อ้าวไม่สะสมสาวกไม่เอา
ไม่สอนสาวกอืม
อาจารย์ต้องการสร้างคนที่ออกไปเป็นผู้นำให้กับคนแล้วอาจารย์ก็รู้ได้ว่าพวกเราที่อยู่ในเพจของอาจารย์ทุกคนเนี่ย
อืม อืม
เราเป็นแสงสว่างเราเป็นผู้นำในตัวเองแต่เรายังมีอะไรบางอย่างที่มันปิดกั้นอาจารย์เลยแบบบอกวิธีการที่คุณจะดึงพลังยอดมนุษย์ในตัวคุณทุกคนออกมาเราทุกคนเกิดมาเป็นผู้นำนะคะและคุณเกิดมาเป็นยอดมนุษย์ในชีวิตของคุณแต่ละคนในแบบที่เป็นตัวของคุณเองด้วยนะ
อืม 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 อืมอืม
อาจารย์พูดถึงพลังยอดมนุษย์นะคะโอ้โหอย่างขออนุญาตสักสามพลังโชว์นะ
อืม
พลังดั่งเทพอ่าที่นักปราชญ์ศาสดาทุกท่านสอนเหมือนกัน
อืม อืม
พลังซ่อนเร้นที่คุณไม่รู้ว่าคุณมี
อืม
นะแล้วก็ วิธีสร้างโลกของคุณเอง
อืม
แค่แค่สามแทร็กเนี่ยคุณลุงบอกเลยนะฟังจบเนี่ยเรารู้เลยว่าเราจะทำตัวหรือสร้างตัวเองให้เป็นยอดมนุษย์ได้ยังไง
อืม อืม อืม
นะคะก็แนะนำเลยนะคะนี่ audio ชุดนี้นี่คือตัวจริงนะอกจริง นะคะแต่นั้นแต้นข้างในจะโชว์หน้า นี่
<laughs>
ตัวจริงนะคะคนเดียวกัน
เหตุผลเหตุผลคุณรู้ไหมว่าทำไมเหตุผลที่ผมบอกทีมกราฟิกบอกอย่าให้โชว์หน้าผมหมด
อืม
เพราะผมไม่อยากจะให้คนเข้าใจผิดว่านี่มันเกี่ยวกับบัณฑิต
อืม
ไม่ใช่มันไม่ใช่เกี่ยวกับบัณฑิตมันเกี่ยวกับเราทุกคนแค่ผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับไอเดียนี้เท่านั้นเองผมเป็นครูสอนแต่เออแล้วถ้าเอาให้มันพอจำได้ว่าเป็นบัณฑิตนิดหน่อยเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบคนเข้าใจจำแบรนด์นี้ได้ซื้อแต่ว่ามันไม่ใช่ว่า
อืม <laughs> เออ
มันเกี่ยวกับนายบัณฑิตไม่ใช่ผมมานั่งเล่าเรื่องตัวเองนะครับไม่ใช่บอกว่านายบัณฑิตเป็นยอดมนุษย์ไม่ใช่ผมจะบอกทุกคนเป็นยอดมนุษย์และทุกอันนี้เป็นคู่มือที่ควรจะติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดแต่ดันไม่มีผมบอกว่าอันนี้แหละ
อืม ใช่ ใช่
มันเป็นคู่มือที่แหมตอนผมเกิดมันน่าจะมีออกมาจากท้องแม่นี่ออกออกมาสักอันหนึ่งอะไรเงี้ย
คืออันนึงอันนึงที่ครูรุ้งประทับใจมากเลยคือมันมีอยู่แทร็กหนึ่งที่อาจารย์เล่า Hero Story
อ่า
ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออาจารย์ไม่ได้มาเล่าชีวิตอาจารย์แต่อาจารย์กำลังจะเล่าชีวิตเราทุกคน
อืมใช่
ผ่าน Hero Story
ใช่
ในนี้
อืม
มันฟังแล้วมันทำให้รู้ว่าอ๋อบางครั้งที่เราผ่านความกดดันบางอย่างผ่านความท้าทายในชีวิตเพื่อให้เรามีวันนี้แล้วเป็นฮีโร่เป็นยอดมนุษย์ในแบบของเรา
อืม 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 ใช่แล้ว
ฟังแล้วมันมันใช่แล้วคุณจะคุณจะได้พลังแล้วคุณจะแสดงฉายแววแสงสว่างความเป็นตัวคุณแล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างกล้าและปลดปล่อยความสามารถที่แท้จริงของคุณออกมาสร้างชีวิตด้วยตัวคุณเองได้โอ้โหนี่แบบ
อืม อืม ของขึ้นของขึ้นเลยนะเนี่ย
นี่ ของขึ้นของขึ้น โปรดิวเซอร์ของขึ้นนะคะ โอเค
คุณไม่ต้องไม่คุณถ้าไม่เชื่อคอนเทนต์คุณดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างที่เป็นเป็นจริงขึ้นมาแล้วนะครับก็
อาจต้องทำท่าโชว์กล้ามเป็นฮีโร่เหมือนกัน
เป็นเป็นฮีโร่ผมว่าลุงเนี่ยเป็นฮีโร่ของคน
โอ
ผู้หญิงห้ลายคนเลยนะในเมืองไทย ก็เขาจากจากที่แบบประมาณปีครึ่งที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ยังไม่ค่อยมีตัวตนเท่าไหร่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะยังไง
โอ้สร้างตัวมาจากศูนย์เลยแบบ nobody no name ไม่มีใครรู้จักเลยแต่อาจารย์สอนว่าสิ่งที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นแสงสว่างได้คุณต้องให้สร้างคุณค่าแล้วงานที่อาจารย์ส่งมอบให้ครูรุ้งคือ
อืม อืม
งานที่เราดึงผู้หญิงทั่วประเทศเลยนะ ขึ้นมาจากการที่เราดูถูกตัวเอง
อืม
กดตัวเอง
ใช่แล้วอืม
อันนี้คืองานที่อาจารย์มอบให้เลยแล้วครูก็สร้างตัวเองจากการที่ดึงคุณค่าในตัวผู้หญิงออกมา
ใช่แล้ว
อย่างคลาส
อืม
Love Lesson นะ
อืม
อาจารย์แนะนำให้แล้วเราก็ทำออกมาเลยนะคะ นี่ก็ห้ารุ่นแล้ว
อืม อืม
มันมันก็เปลี่ยนชีวิตจริงๆ
โอ้
และอาจารย์ก็เป็น role model นะคะของผู้ชายไทยในในลูกศิษย์ของครูรุ้งทุกคลาสเลยเออก็
อืมอืมมันถึงเวลาแล้วที่ผู้ชายไทยเนี่ยจะต้องแบบ
<laughs>
จะต้องแบบเป็นที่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 ต้องการของ international ใช่ไหมมันไม่ใช่แบบว่าผู้หญิงไทยนะอยากได้ผู้หญิงแบบไหนเอ้ยอยากได้ผู้ชายแบบไหนเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งไม่เอาต่อไปนี้ต้องแบบผู้ชายไทยต้อง
อืม
เฮ้ย ผู้หญิงในทั่วเอเชียในฝรั่งด้วยอยากได้ใครผู้ชายไทย
โหนี่หนุ่มหนุ่มๆฟังอยู่นี่แบบฮึบเป็นเป็นฮีโร่เป็นยอดมนุษย์ขึ้นมาได้เลยนะ
นี่ เออจริงไหมมันต้องเราต้องบอก story แบบนี้เราต้อง
ใช่
tell story ใหม่ต้องเล่าเรื่องใหม่ไม่เอาเรื่องเก่าโอเค
ใช่ ใช่ อืม
อ่ะโอเคพอดีเอ่อทีมงานบอกว่าจะต้องไปไลฟ์แล้วโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลากันเลยนะครับใครสนใจอันนี้ก็
โอเค
bundit dot org นะครับ b u n d i t dot org นะครับหรือที่ Facebook Shop ของผมนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกคนรักกันเยอะๆเป็นแสงสว่างให้กับประเทศนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับถ้าช่วยคุณได้นะครับผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันอยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับจะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆให้พวกคุณได้เสริมพลัง กันทุกๆวันนะครับ